ค่ะตอนนี้ดิฉันกำลังอยู่กับหลายครอบครัวด้วยกันนะคะที่มาร่วมกิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะดูพวกเขาเนี่ยตื่นเต้นมากที่ทำเครื่องบินประสบความสำเร็จหรือบางทีเกือบจะประสบความสำเร็จแล้วกลับบ้านไปด้วยนะคะวันนี้คุยกับตัวเล็กของเราก่อนนะคะน้องแบมเป็นยังไงคะลูก หนูตื่นเต้นไหมคะแหมวันนี้มีการถ่ายทอดสดแล้วหนูก็ได้ออกโทรทัศน์แล้วหนูก็มีเครื่องบินจะได้กลับบ้านไปด้วย
ก็
รู้สึกยังไงคะ หนู
รู้สึกตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้นที่ได้ออกโทรทัศน์หรือตื่นเต้นที่ได้ทำเครื่องบินวันนี้คะลูก
ทั้งสองอย่าง
นะคะคือคุณพ่อเนี่ย ทำเครื่องบินจะประสบความสำเร็จแล้ววันนี้คาดหวังอะไรบ้างคะ
ก็คงจะนำวิธีการนี้ไปทำที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่า ลูกชายสนใจก็เลยมากับลูกชายในวันนี้แล้วลูกสาวด้วย ครับ
คุณพ่อสนใจครอบครัวนี้สนใจทางฝั่งขวาของดิฉันก็สนใจเหมือนกันนะคะเป็นกิจกรรมดีๆที่เราทำให้หลายๆคนได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะรู้สึกว่าหนูเองน้องเปี้ยจะแข่งขันด้วยแต่ว่าไม่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
บินนานกับบินทิ้งของครับ
แสดงว่าวันนี้ทำนี่สบายเลยเพราะมีทักษะรู้จักเครื่องบินเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วคุณพ่อล่ะคะคิดไหมคะโอ้โหวันนี้จะสามารถทำเครื่องบินได้
ก็ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งทำครั้งนี้แหละครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนกับส่วนนี้นะครับโดยเฉพาะสพฐ.ซึ่งให้ความรู้ความเข้าใจกับ ลักษณะของการทำงานนี้ครับครับผม
ตรงนี้มีใครชอบเครื่องบินมาตั้งแต่เด็กเลยไหมคะน้องแบมหรือน้องเปีย
ครับ ครับ
แล้วโตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไรเกี่ยวข้องกับเครื่องบินไหม
ก็อยากเป็นวิศวะครับ อะไรก็ได้ครับ
นั่นแหละค่ะคือเรื่องดีๆนะคะที่เราได้มา สัมผัสกับน้องๆที่มาร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะคะบางคนแข่งขันตกรอบแต่ว่าเขาก็ได้เรื่องดีๆกลับไปเขามีประสบการณ์ที่ดีๆหรือน้องแบมนี่นะคะแหมอนาคตอาจจะมาเข้าแข่งขันกับเขาด้วยก็ได้ใช่ไหมคะลูก
ไม่รู้
ไม่รู้นะคะเดี๋ยวรอดูปี2นะคะ หนูน้อยเจ้าวิหาทีวีไทยอาจจะเห็นน้องแบมก็ได้อายุถึงยังเนี่ย กี่ขวบลูก
แต่ค่ะ
คงต้องรออีกหลายปีนะคะค่ะตอนนี้หมดเวลาสำหรับช่วงของดิฉันแล้วกลับไปที่คุณอนุมาและอาจารย์พิศืษฐ์ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นครอบครัวทีวีไทยนะครับเรื่องของเครื่องบินแท้ๆเลยนะครับน้องๆเยาวชนนี่สนใจกันโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูผู้ปกครองหรือว่าผู้ที่เข้ามาชมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นแรงบันดาลใจได้หมดนะครับและที่สำคัญที่สุดทีวีไทยสมาคมผู้สนับสนุนทั้งหลายนั้นต้องการให้น้องๆเยาวชนเข้าถึงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงของบินทนบินนานครับ